วรรัตชินธรรมมิตรครับถามท่านนายกร,รัฐมนตรีซึ่งได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกรเกษตรตอบแทนเชิญท่านชววรรัตครับค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชวรรัตชินธรรมมิตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตเลือกตั้งที่4อําเภอบ้านโปง่งพักภูมิใจไทยนะคะวันนี้ได้ตั้งกระทู้ถามท่านนายกรัฐมนตรี แต่ท่านได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว,ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นผู้ตอบก็เป็นนิมิตหมายว่ากเกษตรกรจะอุ่นใจได้เนื่องจากว่ากเกษตรกรที่ในเขตอำเภอบ้านโป่งนี้นั่งฟังวิทยุรัฐสภาอยู่ที่บ้านนะคะวันนี้ดิฉันเองขออนุญ,ญาตใช้ภาพประกอบเพื่อเป็นการประกอบกระทู้นะคะขอเชิญภาพได้เลยค่ะ ที่จริงท่านสมาชิกที่จริงก่อนจะใช้ภาพเนะี่ยต้องขออนุญาตประสา,เานเจ้าหน้าที่แล้วขออนุญาตผมก่อนนะครับข,ขออนุญาตไปเรียร้อยแล้วคะ่ะท่านประธาน <ผม S 1> นะคะได้ผมยังไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรหะเชิญค่ะค่ะภาพแรกที่เห็นก็คงจะเป็นภาพของอนาข้าวสีน้ําตาลที่เห็นก็จะเป็นเรื่องของนาข้าวที่แห้งตายนะคะ ค่ะก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอําเภอบ้านโป่งซึ่งมีด้วยกันต้องกราบเรียนว่ามีด้วยกัน15ตําบลในเขตอำเภอบ้านโป่งแต่เพี้ยกระโดดสีน้าตาลน,นั้นระบาดมาไปกว่าครึ่งนั่นก็คือ9ตําบลขอภาพที่2ค่ะค่ะภาพนี้เป็นภาพแผนที่นะคะ ของทุกๆตำบลในเขตอำเภอบนโปงที่ถูกเพรียกระโดดสีน้ำตาลระบาดนะคะสีอาจจะจางไปสักนิดหนึ่งสีแดงสีชมพูสีเหลืองนะคะ,ะที่เขียนว่าตำบลเขาคลุงนั้นเป็นพื้นที่ที่ใหญ่นั่นก็คือสีเหลืองนะคะแต่สีอาจจะจางไปนิดหนึ่งค่ะ9าตำบลน,นะคะจะเห็นได้ว่าการระบาดของเพรียกระโดดสีน้ำตาลเนี้ยในสีเหลืองเนี้ยระบาดประมาณ ร้อยไร่ขึ้นไปในสีชมพูเนี่ยจะระบาดตั้งแต่ร้อยไร่ถึง1,000ไร่และในสีแดงนะคะจะเป็นพื้นที่การเกษตรที่สำคัญมากของอำเภอบ้านโปง่งนั่นก็คือตำบลหนองปราหมอแลกอะก็ตำบลบ้านม่วงซึ่งระบาดเนี่ยมากกว่า1,000ไร่ขึ้นไปนะคะแล้วโดยสรุปความรวมนั้นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นนั้นมีความเสียหายที่เกิดขึ้นประมาณได้ว่า6 7 0 2ไร่ จากการที่พื้นที่เกษตรของในอำเภอบ้านโป่งนั้นมีประมาณ137,823ไร่แต่เป็นพื้นที่ที่ทำนาจริงๆนั้น63,748ไร่พอประมาณนะคะและก็ถูกเรียกกระโดดสีน้ำตาลระบาดไปประมาณ6,702ไร่ค่ะ ก็ขอเชิญภาพถัดไปนี่ก็คือภาพของเพี้ยกระโดดสีน้าตาลที่จะเห็นได้ว่าตัวเพี้ยเป็นยังไงและสีเขียวนี่ก็คือ,อเรื่องของต้นข้าวนะคะค่ะต่อได้เลยค่ะภาพถัดไปที่จะขออนุญ,ญาตที่จะต่อภาพได้เลยนะคะจะขอให้ต่อภาพประกอบจนกระทั่งหมดค่ะนี่ก็เป็นตัวเต็มวัยของเพี้ยกระโดดสีน้ําตาลถัดไปเลยค่ะค่ะในนาข้าวต่อได้เลยนะคะ ก็อาจจะมีสักสีส้าห้าภาพที่จะเป็นลักษณะพอสังเขตได้ว่าชาวนากําลังทําอะไรอยู่แล้วก็เจอกับปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ําตาลในนาข้าวซึ่งข้าวที่มีสีเขียวนี้เปลี่ยนสภาพแปลงเป็นสีน้ําตาลต่อได้เลยนะคะนี่ก็คือสีน้ําตาลที่เข้มข้นขึ้นซึ่งจะหมายถึงข้าวในนาของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายค่ะรูปนี้ก็จะเห็นได้เป็นทิวทัศน์ที่ค่อนข้างจะไกลว่าสีน้ําตาลกันไปทั้งทิวทัศน์นะคะ ค่ะนี่คือความเสียหายของพี่น้องประชาชนในเขตตำบลต่างๆนะคะก็คงจะพอประมาณเท่านั้นสำหรับเรื่องภาพพอมาถึงเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่ะวันนี้ก็คงจะต้องฝากท่านรัฐมนตรีด้วยว่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นในอำเภอบ้านโปง่งใน9ก้าตำบลน,นะคะ ที่ได้ชี้แจงให้ฟังนั่นก็คือเขาขรุงน้องปลาหมอบ้านม่วงคุ้งพยอมนครชุมเบิกไพรสวนกล้วยดอนกระเบื้องกลับใหญ่แม้ว่าตรงนี้จะไม่ได้ถูกประกาศเป็นเขตภัยพิบัติทางธรรมชาติเรื่องเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแต่ได้เกิดในฤดูกาลที่แล้วและเพลี้ยที่เกิดมานี้ที่ดิฉันต้องนำภาพามาแสดงให้ท่านรัฐมนตรีเห็นนั่นก็เพราะว่าดิฉันได้ศึกษาแล้วได้พบว่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นเนี่ย ในรอบนั้นมากับฝนที่สลับกับเรื่องอแล้งแล้วก็นำมาโดยเรื่องของลมและเป็นการอพยพของเพี้ยกระโดดเสียมตาลที่เป็นตัวแก่ซึ่งเมื่ออพยพมาถึงเขตอำเภอบ้านโปง่งก็เรียกว่าจัดการกับข้าวในนาได้ทันท่วงทีเรียกว่าความเสียหายก็เกิดขึ้นเพราะเป็นตัวแก่เต็มวัยนะคะแล้วในเรื่องของเพี้ยกระโดดเสี่ยมตาลถ้าลงเมื่อไหร่ ท่านนัฐมนตรีก็ทราบอยู่เพราะว่าท่านก็ดูแลเรื่องการเกษตรแล้วก็แก้ปัญหาอย่างฉับพลันก็ในเขตอำเภอบ้านโป่งนั้นก็ต้องตอบได้ว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่เป็นชาวนาทำนาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ข้าวในานาเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล เขาทำยังไงคะก็แก้กันไปตามอัตภาพตามที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อนนั่นก็คือจะต้องแก้ไขด้วยเรื่องยาฉีดฉีดแล้วในเรื่องเพี้ยก,กระโดดสีน้ำตาลก็ต้องฉีดอีกฉีดแล้วก็ต้องฉีดอีกฉีดแล้วก็ต้องฉีดอีกก็โดยประมาณนั้นก็คงจะไม่ต่ำกว่า3ครั้งซึ่งจะต้องอยู่ในนาในไร่ทุก3 4วันหรือในรอบสัปดาห์ ะะดิฉันเองก็ขออนุญาตที่จะชี้แจงให้เห็นว่าในขณะที่เหตุการณ์ปัจจุบันเกิดปัญหาอุทกภยัยคือน้ำท่วมพี่น้องกเกษตรกรเน,นี่ยยอมให้น้ำท่วมบ้านแต่ขอรัฐบาลว่าอย่าปล่อยน้ำเข้านาเพราะต้องการเก็บเกี่ยวข้าวในนาให้ได้เรียกว่าผลผลิตเสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนเพียกระโดดสีน้ำตาลความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็เช่นเดียวกันเวลาเพี้ยลงที่ ท้องไร่ท้องนาของชาวนาความรู้สึกนั้นก็คงเป็นความรู้สึกที่ต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเพราะว่าถ้ายาฉีดทํางานตรงนี้ไม่ทันนั่นก็หมายความว่าไร่นาที่โดนเพลี้ยนั้นจะถูกทําลายอย่างย่อยยับความขมขื่นที่จะต้องตามมาแน่นอนหนีไม่พ้นคือเรื่องของผลผลิตนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรเน,นี้ยให้ความสําคัญกับเรื่องผลผลิต และรักในที่ที่เร้จะบอกว่ามีผลผลิตเป็นชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันเองก็ขออนุญาตที่จะบอกกับท่านรัฐมนตรีว่าผลผลิตของอข้าวในนาในอำเภอบ้านโปง่งที่ได้เป็นผู้แทนตรงนี้และได้สอบถามกับเกษตรกรอย่างยกตัวอย่างเกษตรกรรายย่อยมีนาอยู่สักประมาณ5ไร่เจอเพี้ยกระโดดสีน้าตาลไปรอบที่แล้วนั้นผลผลิตที่ออกมานั้นเหลือเพียงประมาณไร่เศษ นั่นก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าบอกว่าพื้นนามีประมาณ60,000กว่าไร่เพราะฉะนั้นผลผลิตนั้นก็ตกลงอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ดิฉันเองก็ขออนุญ,ญาตที่จะขอบคุณในล่วงหน้าก่อนว่าระบบงานของกระทรวงเกษตรก็เองได้ส่งท่านผู้ตรวจราชการก็คือเรื่องนี้ ในวาระที่ผ่านมาได้ส่งท่านผู้ตรวจโอรานลงไปดูงานทางด้านนี้และพี่น้องเกษตรกร,ร,ก,รก็ได้มีโอกาสที่จะปรึกษาหารือนะคะกับการแก้ไขปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในเบื้องต้น แต่เกษตรกรชาวนาก็คือชาวนาการแก้ไขปัญหาก็คงจะต้องบอกว่าแก้ไขตามสิ่งที่ต้องแก้แล้วก็เป็นอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้วิทยุรัฐสภาส่งเสียงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปถึงบ้านของดิฉันนะคะท่านทีระวง์เมตวงสมุดค่ะขอประทานโทษค่ะคำถามข้อแรกที่จะขอถามท่านรัฐมนตรีนั้นก็คือรัฐบาลมีมาตรการแก้ไขปัญหาเพียกระโดดสีน้ำตาล ได้อย่างเร่งด่วนหรือไม่อย่างไรก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรที่อำเภอบ้านโป่งในหลายตำบลได้ฟังด้วยค่ะครับขอบคุณครับท่านชวรรัต์ครับท่านพูดดีๆนะครับแต่การตั้งกระู้ถามเนี่ยคำถามต้องไม่ใช่เชิงอภิปรายนะครับให้กระชับกว่านี้หน่อยนะครับค่ะัพายินดีต้อนรับครูและนักเรียนโรงเรียนวัดสุชนครับอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเชิญท่านรัมติครับ กับเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้สงเกตทุกท่านกับผมนายธีระวงสมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้มาชี้แจงตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้สังเกตจากจังหวัดราชบุรีกรุณาเอ่ยนามท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับคือนางสาวชวร,รัฐ ชินธรรมมิตรนะครับในกรณีปัญหาเรื่องเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าวที่เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีต้องขอขอบคุณท่านสมนาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีความห่วงใยต่อพี่น้องชาวนานะครับซึ่งได้รับผลกระทบต่อคำถามดังกล่าวว่ารัฐบาลมีมาตรการและแก้ไขปัญหาเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลอย่างเร่งด่วนหรือไม่อย่างไรนั้นก่อนอื่นผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ในปัญหาเรื่องไปพิบัติธรรมชาติไม่ว่าเรื่องโรคมแมลงศัตรูพืชหรือน้ําท่วมน้ําแล้งนะครับรัฐบาลมีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับกรณีระบาดของเพี้ยกระโดดสีน้าตาลก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่มีสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นแต่เห็นได้ว่าในเรื่องของเพี้ยกระโดดสีน้ําตาลนั้นนะครับ มันเป็นมแมลงศัตรูข้าวที่สําคัญนอกจากประเทศไทยเราเองแล้วนะครับในประเทศเพื่อนบ้านเราหรือประเทศอาเซียนด้วยกันนี่ครับเนื่องจากไอตัวเพี้ยกระโดดสีน้ําตาลเนี่ยจะทําลายต้นข้าวและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงตามภาพที่ท่านในกรุณานํานนมาให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้รับทราบนะครับซึ่งมีผลกระทบต่อผลผลิตข้าวเนี่ยอย่างรุนแรงทงั้งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับในทางตรงนั้นก็คือตัวมแมลงเนี่ยก็จะดูด เอาน้ําในต้นข้าวก็ทําให้ต้นข้าวนี่ไม่เจริญเติบโตแล้วก็แห้งตายในทางออบตัวเพีียกระโดดสีน้าตาลนี้ก็เป็นพาหะที่จะในลำนำโรคที่ทําให้ผลผลิตเนี่ยลดน้อยลงมานะครับถ้าเราจะมาดูตัวเพียเมื่อสักครู่นะครับซึ่งเจ็นว่าชีวิตวงจรของเขานั้นนะก็ค่อนข้างจะสั้นอายุนประมาณ30 ถึง35วันเท่านั้นนะครับราะในรอบปีหนึ่งะครับเขาก็จะสามารถที่ขยายพันธุ์ในประมาณ12รุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงที่ทํานาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่มีการพักลินในประเทศของเรานั้นนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเกิดมาตอนนี้นะครับก็เคยเกิดครั้งแรกเมื่อประมาณป,าณปี2517นะครับแล้วก็เกิดมาอีกครั้งแล้วก็มาปี2522ถึงปี500 23แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ปี532ปี2 5 5 3แล้วก็มาปี2552แล้วก็ปี553นะครับซึ่งจะเห็นว่าถ้าดูรอบปีของมันก็ถ้าผมลองประมาณดูจากอาดีตที่ผ่านมาก็ประมาณรอบ10ปีก็เกิดการระบาดขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งสุดท้ายก็ระบาดเมื่อปี2 5 5 4เนี่ยอยู่เมื่อประมาณเดือนมีนาน,นะครับ และก็พื้นที่ระบาดก็อยู่ประมาณ1นึ่งล้านหกแสนไร่นะครับสำหรับในกรณีจังหวัดราชบุรีนั้นนะครับที่อำเภอบ้านโปง่งตามตำบลที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับพื้นที่ระบาดก็อยู่ที่ประมาณห7 0ันเจไร่นะครับแต่สถานการณ์ปัจจุบันนั้นนะครับก็ไม่มีพื้นที่ระบาดแล้วนะครับนั้นถามว่ามาตรการที่รัฐบาลพยายามดําเนินการแก้ไขในการ กรณีการระบาดของเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนั้นนะครับผมอยากกราบเรียนว่าเราพยายามที่จะตัดวงจรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราพยายามทำก็คือจะตัดวงจรเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่ระบาดรุนแรงเนี่ยให้ให้หมดไปนะพื้นที่ตรงไหนรุนแรงก็จำเป็นจะต้องไายคร,บครับในในพื้นที่เหล่านั้นนะครับในประการที่สองก็เราได้ร่วมกับจังหวัดที่มี พื้นที่ระบาดนะครับและและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อลดปริมาณของตัวเต็มวัยของเพี้ยกระโดดสีย้ำตาลโดยใช้กับดักแสนไฟหรือเครื่องดูดมแมลงนะครับในประเด็นที่สามนะครับก็ในเรื่องของการจัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับเพื่อที่จะทํางานในเชิงรุกเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรไในการจัดการเพี้ยกระโดดสีน้ําตาลนะครับใน ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือเราใช้ศูนย์จัดการพืชชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับในการที่จะควบคุมการระบาดของเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นอยากกลับเรียนเพิ่มเติมว่านอกจากมาตรการที่ดังกล่าวแล้วนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวนะครับก็ให้ความสําคัญในเรื่องนี้นะครับซึ่งเราก็ได้ ทาคําแนะนําต่างๆต่อพี่น้องเกษตรกรโดยผ่านทางศูนย์จัดการพืชชุมชนนะครับนอกจากนั้นนะครับในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ให้คําแนะนําว่าพี่น้องเกษตรกรดยเยพาออย่างยิ่งชาวนาผู้ปลูกข้าวเนี่ยควรจะทําอย่างไรบ้างนะครับประการแรกเช่นในเรื่องของพันข้าวนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าแมลงและศัตรูพืชเหล่านี้เขาได้พัฒนาตัวเองเช่นเดียวกันนะครับพันข้าวพันหนึ่งที่เดิมเคยต้านทานต่อโรคและมแมลงศัตรูพืชที่ระบาด แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้านทานเจได้ว่าเราพยายามที่จะวิจัยพันธุ์ต่างๆนะครับขึ้นมาเพื่อต้านทานยกตัวอย่างเช่นพันธุ์กขยี่บก้ากขสามสอกขสี่ิบเอ็ดหรือกขสี่เจดหรือพิณุโลก 2, สุพรรณบุรีหนึ่งะครับซึ่งพันธุ์เหล่าน,นี้ก็เป็นพันธุ์ที่มีความต้านทานนะครับในเรื่องของการวิธีการปลูกนะครับซึ่งอยากจะแนะนําให้ปลูกโดยวิธีปักดําหรือการโยนก้าหรือหวาน ที่สําคัญก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับขอให้ใช้ในอัตราที่เหมาะนะครับไม่ใช้อัตราเมล็ดพันธุ์มากเกินไปในเรื่องคำแนะนำเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีก็เาเชื่อถยปุ๋ยก็เาเชื่อเด็กกันนะครับก็ขอให้ดำเนินการตามที่กรมการข้าวให้คําแนะนำนะครับคือที่